สวัสดีค่ะ วันนี้โอมาเดินเที่ยวห้างเนาะไม่บอกห้างไหนแต่เดี๋ยวดูไปดูไป <coughs> ก็จะรู้เองเนาะก็วันนี้มาเที่ยวนะคะ เพราะว่านัดเจอกับคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเนาะเขาอยากให้วันเนี้ยเขาอยากให้เรามาเป็นไก่ให้ไก่พากินนะคะ พากินเขาอยากกินอะไรที่แบบว่าเลิศเลิศหรูหรูนิดนึงไอ้เรื่องกินก็ขอให้บอกนะจ๊ะเดี๋ยวโอโอจัดให้นะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าโอจะเจอใครอ่ามาถึงแล้วมาถึงแล้วเจอกันแล้วป้ากันแล้ว
น้องโอของพี
สวัสดีค่ะ
่
เดี๋ยวเราทานกันที่นี่เนาะ
อืมคิดถึงจังเล
เอ้ยวันนี้เป็นยังไงคะเดินทางมาไกลไหมเนี่ย
ย ไกลมากมาร้อยกว่ากิโลนะจ๊ะ
อืม
เพื่อที่จะมาเลี้ยงวันเกิดพี่ต่อยจ้า
<chuckles> เออสวัสดีค่ะพี่ต่อยกอดกันแล้ว
สวัสดีค่ะ และและเพื่อที่จะมากินเป็ดโฟร์ซีซั่นเป็ดปักกิ่งที่น้องโอพาอีพังโมนามันไปเลี้ยงไงพี่เห็นแล้ว
<laughs>
พี่อยากกินมากก็เลยขับรถมาร้อยกว่ากิโลและเพื่อที่จะเอาจ้า
โอ้โห เออเอามาให้ขอบคุณค่ะคราวที่แล้วที่เราเจอกัน่
อ่า ใช ที่น้องโอไปนครนายกไปงานวันเกิดพี่ เอ็ม
จ้ะ
เค เขาทำให้ฟรีนะจ๊ะ
จ้า
ไม่ได้ซื้อไม่ได้หา ไม่ได้กวนมาเหมือนแยมของ
อืม <chuckles>
น้องเทาๆด้วยนะจ๊ะ
จ้า
นี่เป็นของฟรีแต่พวกเราคบกันเราไม่ได้คบกันด้วยเงินนะจ๊ะ เพราะเรามีเงินเดือนเรามีเงินกินเงินใช้กันทุกคนจ้า
จ้า
แล้วเราก็ไม่ได้ขัดส้วมด้วยเออ
เออน่ารัก <chuckles> จ้า
พี่มาไกลเนี่ยจบพี่มาไกลเนี่ยนะ ไม่ต้องเอาเงินมายัดใส่มือพี่นะ
อุ้ยโอไม่กล้ายัดหรอกนี่เห็นแวบๆเปิดมาโชว์ซะดีๆนี่ของที่ประเมินค่าไม่ได้
เออ อ
ตายืแล้ว
ม
นี่โอรู้นะเนี่ยเป็นซุ้มกอใช่ไหมครั้ง
ใช่จ้า
ครั้งครั้งที่แล้วนี่ใส่นางพญามา
ครั้งที่แล้วนางพญา
นี่นี่ครั้งนี้ที่เราเจอกันนี่ใส่นางพญาเดี๋ยวนะ
เออครั้งที่แล้วนางพญา
นี่นี่เรามีหลักฐานตายแล้ว
ครั้งนี้ซุ้มกอมันเป็นชุดเบญจภาคี
ซุ้มกอ มีสองในในห้าเบญจภาคีแล้วนะคะ
จ้า
ครั้งหน้ามีอีกไหมคะ
มีจ้า
นั่น <chuckles> เดี๋ยวครั้งหน้าต้องเอามาให้ชมนะ
จะบอกจะบอกเบาๆอย่าไปบอกใครนะ
ตายแล้ว ตายละ
ถ้ามีองค์เดียวๆเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้าน แต่ถ้ามีทั้งห้าครบชุดเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ห้าล้านนะจ๊ะ มันมากกว่านั้นจ้า
จ้า เห็นว่ามีอีคนขัดส้วมเข้าไปป่วนใน TikTok
โอ้ยมันคนละลีเวล
มันมันเรียกมันเรียกพี่ว่าอะไรมันเรียกพี่ว่าอะไร จันทาน
โอ้
จันทานแจ้งเกิด
ใช่ใช่
เดี๋ยวโอจะแปะให้เพื่อนๆดูว่ามันเข้าไปป่วนพี่เขาใน TikTok ยังไง
จันทานน่ะมันกับลูกมัน
อ่า อืม
มันด่ายังไงให้มันเข้าตัวมันเอง
จ้า
มันกับพี่น่ะมันคนละลีเวลนะจ๊ะ
อืม
อย่าสะเอะ อย่าเพเยอ
<chuckles> จ้า
มุดหัวมึงเข้าไปในคอห่านด้วย
จ้า นี่แค่นี้นี่
ดูซะ
อืม
มึงแหกตาดูซะ
อืม หาไม่ได้ง่ายๆนะ นี่เซียนพระมาเห็นนี่ไม่ได้เลยนะคะ
น้ำลายหกเลยแหละ
น้ำลายหกถึงกับคานเข่าเข้ามาพี่ครับ ขายผมเถอะครับ <laughs> โอ้ยน่ารักมากๆเลย
ใช่
ไหนมาให้โอเลยไหมคะ
อ่านี่ของ
อื มอันนี้นะคะ โอบอกเลยนะ ของเนี่ยถ้าให้ด้วยใจยังไงก็มีค่า
ใช่
มีค่ายิ่งกว่าว่ายิ่งกว่าเงินยิ่งกว่าทองอีก
ใช่แล้วมาวันนี้น้องโอบอกเดี๋ยวโอจะเลี้ยงวันเกิดให้พี่เองไม่ต้องจ้ะ
<chuckles> เลี้ยงให้พี่ต่อย เลี้ยงให้พี่ต่อย <chuckles> เออ
ไม่ต้องจ้ะ เพราะแค่เนี้ยขนหน้าแข้งพี่ไม่ได้ร่วงสักเส้นหนึ่งเลยนะน้องโอเพราะพี่ไม่ได้มีอาชีพขัดส้วมนะจ๊ะ
จ้า <giggles> เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาทานอะไรกัน เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ อันนี้นี่เจ้าของวันเกิดนะคะ พี่ต่อยน่ารัก
พี่น่ะเห็นอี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 พังโมเน่าน่ะ
อืม
มันกินเป็ดปักกิ่งอ่ะ
เออ
พี่ก็เลยอยากกินมั่งแต่รับรองได้ว่า
อืม
ไม่ทำพฤติกรรมเฮี้ยมเฮี้ยมอย่างมันแน่ๆที่เขาพาไปกินพาไปเที่ยวพาไปเลี้ยงแล้วยังเสือกมาฟ้องเขาอีกน่ะอีจันทาน
<chuckles> จ้ะ โอ้โห จัดไปหนักๆนะคะ เดี๋ยวก็กินหนักๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปเนาะว่าเรากินอะไรกันนะคะ
สาเหตุไงคือเราไปอุดหนุนร้านลูกหนี้เราเราไปซื้อเขาเขาจะได้มีตังค์มาจ่ายดอกเราอย่างนั้นแหละ
จ้า
เพิ่งไปซื้อมาก็เลยโอ้ยเดี๋ยวฝากอะไรจุ๊บจิ๊บไปให้เฮียหน่อยดีกว่าเฮียแกน่ารัก
แน่ ถ่ายแล้ว ถ่ายคลิปนะคะ มาถึงที่ร้านแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังรอนะคะ รอเป็ดปักกิ่ง แต่ว่าเราได้เป็ดย่างมาก่อน ครึ่งตัว ตัวใหญ่มาก จะเป็น signature ของที่นี่เขาก็คือเป็ดนะคะ พอ อ่า พี่เขาบอกว่าอยากทานเป็ด ก็ต้องมาที่นี่
แต่เป็ดที่พี่อยากกินน่ะคือเป็ดที่อีพังโมนามันกินนะคะเป็ดปักกิ่งโฟร์ซีซั่นนะ
<chuckles> ที่นี่เลิศกว่าค่ะ ที่นี่เลิศกว่า
อ๋อที่นี้เลิศกว่าใช่ไหม
ที่นี่เลิศกว่า
อ๋อลืมไปว่าเรามันคนละลีเวล
ที่นั่น ที่ <chuckles> ที่นี่จะเลิศกว่าอยู่แล้ว
อ่า
อ่า มาแล้วเมนูปัดเป็ดปักกิ่ง ที่คุณพี่อยากทาน แต่คนละร้านนะคะ คนละร้านกันกับที่พา พาพังเขาไปกิน <laughs> คนละร้านกัน การตกแต่งก็เลยจะไม่เหมือนกันนะคะ
หลังจากกินเป็ดโฟร์ซีซั่นตามรอยพังโมนาช้างน้ำไปแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็จะมาช้อปปิ้งกันจ้า
เดินเล่นนะคะ เดินเล่นก่อนถึงเวลาที่จะไปทานไปดื่ม afternoon tea กันต่อเนาะ
จ้า ตามภาษาคนที่มีสตังค์ค่ะ ไม่ได้มีอาชีพขัดส้วมนะจ๊ะ
ไกลมากเดี๋ยวไม่ค่อยได้ยิน <laughs> โอ้ยขอโทษนะ
จ้าไม่เป็นไร
พากันเดินเที่ยวนะคะ เดินย่อยอาหาร สามที่ไม่ได้จองจ้ะ อืม ได้ได้ได้
ครับผมดูบุ๊ก
อ่ะตอนนี้ก็พาพี่เขามา อ่าฆ่าเวลานะคะ ด้วยการดื่มชาร้อนๆนะคะ ชาดำนะ เห็นยี่ห้อก็คงพอจะทราบกันเนาะยี่ห้ออะไรค่ะ ฆ่าเวลานะคะ เพราะว่าเราจอง afternoon tea เอาไว้อีกที่หนึ่ง สวยไหมคะ
สวย
อ่า ตอนนี้พามาพักนั่งดื่มชาฆ่าเวลา ก่อนที่จะไปตามที่เราจองไว้นะคะ อันนี้ก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะออเดิร์ฟ <laughs> ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ afternoon tea ของจริงนะ <laughs> อันนี้แค่ทีนั่งพัก
แบบเนี้ยที่นครนายกก็ไม่มีนะจ๊ะ
ค่ะ
ถึงต้องขับรถร้อยกว่ากิโล เพื่อมาให้ไกด์กิตติมศักดิ์พากินพาเที่ยว มาหาเรื่องใช้ตังค์นะคะ
ค่ะ
ตังค์มันเยอะ เลยหาเรื่องมาใช้ตังค์เดี๋ยวจะหาเรื่องมาใช้เรื่อยๆ
ไหน ใครเขาบอกนะว่าเราอะไรนะ จันทานใช่ไหมจันทานแจ้งเกิด
จันทานะมึงไม่ใช่กูอีสัสเวลามึงด่านะมึงส่องกระจกด้วย ถ้าที่บ้านมึงไม่มีกระจกมึงก็เอาหน้ามึงส่องไปในโถส้วมอะแล้วมึงดูจันทานอยู่ในโถส้วมอีสัตว์
ชัดนะคะทุกคน แจ้งเกิดแน่งานนี้ <laughs> นี่อันนี้นะคะเป็นเซตเล็กๆย่อมๆ ก่อนที่จะไปเจอ afternoon tea ของจริง <laughs> เราเป็นออเดิร์ฟอันนี้ไปก่อนนะคะ เอ๊ะทำไมมืดๆอ่า มืดๆอีกแล้ว อ่า มาแล้วเซตย่อมย่อมก่อนที่จะไป อันนี้เขาเรียก pre afternoon tea นะคะ <laughs> pre ไปก่อน จานเล็กๆไปก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ชีวิตคนว่างงานนะคะ วันวันหนึ่งก็หากินเที่ยวเยี่ยวแล้วก็นอนนะคะ ไม่ต้องขัดส้วมค่ะ ท้องจะแตกแล้วเนี่ย
มันมาให้ดูนะว่าวิถีชีวิตจันทานเนี่ยเขาเป็นยังไง
เออเขาเป็นกันยังไง
จันทร์ก็ทาน อังคารก็ทานพุธก็ทาน
เออ เออ ใช่จันทาน
เออ โอเค
ไม่ได้ทานแต่จันนะคะกูทานทุกวันจ้ะแต่มึงอะแดก
<laughs> อ่า ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ สถานที่ที่เราจอง afternoon tea กันไว้นะคะ ที่นี่นั่นเองนะจ๊ะ สวยไหม ให้ดู นี่เขาเป็นคนจีนนะคะ เขาจะมาบรรเลงพิณขับกล่อมอยู่ที่บริเวณล็อบบี้เลาจน์ของที่นี่นะ นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่รอ รอก็ทำสวยไปใช่ไหมคะ
โอ้ยไม่ได้เส
<laughs> โอเคไหมคะสำหรับ เอ่อ ทริปวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคมากเลยค่ะ คุณไก่คนสวยทำหน้าที่ไก่กิติมศักดิ์ได้ดีมากเลยนะคะ
<laughs>
โอกาสหน้าจะต้องขอใช้บริการอีกนะคะ
ได้เลยค่ะ ประทับใจไหมคะเจ้าของวันเกิด
ค่ะประทับใจมากค่ะ ขอบใจน้องโอมากนะคะ ที่เป็นไกด์วันนี้ค่ะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะ
คนสวยใจดีค่ะ
ยินดีนะคะ
คนสวยใจดี
<laughs> ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้า afternoon tea มาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ชมกันอีกเนอะ อ่า ได้มาแล้วนะคะสำหรับเซต afternoon tea วันนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปซูมใกล้ๆ อืม เซตที่นี่เขาก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คุณพี่คะช่วยหมุนถาดนี้หน่อยได้ไหมคะ จะได้เห็นรอบๆ หมุนสวยๆเลย สวยไหมคะ <laughs> อึ๊บ นี่เราซูม
กล้องน้องโออะถ่ายหมายังสวยเลยแต่ถ่ายคนบางคนนะถ่ายยังไงก็ไม่สวยจ้ะ
<laughs> อืม โดนแน่
กัดฉันจิก
โดนแน่เลยประทับใจไหมคะ
เออ
น่ารักไหมคะ
ค่ะประทับใจค่ะน้องโอขอบคุณมากนะคะ
อืม ค่ะ เดี๋ยวจะมีเค้กอีกนะ ตบท้ายนะ เซต afternoon tea เราซูมใกล้ๆซิมีอะไรบ้าง ที่เห็นโดดเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นซุ้มกอนั่นแหละค่ะ
โอ้ยซุ้มกอสวยกับอีซุ้มนี่อีกเหรอจ๊ะอืมขัดส้วมทั้งปีก็ซื้อซุ้มกอนี้ไม่ได้นะจ๊ะ
<laughs> แน่นอน ทางชาติค่ะ
ชาติเออไม่ใช่ทั้งปี
<laughs> โอเค อ่า นี่จะเป็นสายใหม่นะคะ เริ่มเลยค่ะ พวกเราจบเลยค่ะ
มาจากบ้านนอกคอกนาน่ะกินอะไรก็ไม่เป็นหรอกนะมีแต่เงินอย่างเดียวแหละแต่กินอะไรก็ไม่ค่อยเป็นนะรู้ป่ะแต่เงินน่ะมีนะจ๊ะอ่าแต่กินน่ะไม่เป็น
<laughs>
อยู่บ้านนอกขับรถมาร้อยกว่ากิโล
แต่ถ้าพูดถึงอะเราจะเอามือฉีกก็ได้นะคะ
เออถ้ามือละ
เพราะมันคือสายไหมไง
ถ้ามือละถนัดอืม
อืม เอาเลย
เอาพี่ไม่ได้เหรอเอาเอาเลยเนี่ยเอาของธรรมดามาเป็น
ตอนตอนเป็นเด็กๆมันจะใส่ไม้มาไหม
อืม
อืม
เอาของเขา
อ่า ใช่เลย ไม้นั่นก็กินได้หมด เพราะมันคือช็อกโกแลต
อาหารจะอร่อยเมื่อกินกับคนรู้ใจจ้า
ต้องละค่ะ
อ่ามากินกับคนรู้ใจ
กินที่ไหนก็กินได้ ขอให้กินด้วยกัน เที่ยวที่ไหนก็เที่ยวได้ ขอให้ได้เที่ยวด้วยกัน
จ้า
สำหรับคนรู้ใจนะคะ
ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะคะแต่ก่อนไปเที่ยวนะมึงต้องมีตังก่อนนะจ๊ะไม่ใช่มึงขอทานไปแล้วมึงก็ไปเที่ยวไปอ่าถ้าอย่างเงี้ยลูกมึงจะโดนเท
<laughs>
มันอยากว่า
เดี๋ยวโดนอีก เดี๋ยวโดนอีก
มัน มันอยากว่าเทเราก็ต้องบอกเทเด้อืม
โดนหนักแน่
งานนี้ชุดใหญ่
แต่หากลัวไม่ใช่ไหม
มือเนี่ยเอาหยิบกินได้เพราะมือเนี่ยไม่ได้ไปล้างส้วมมาเออถ้าไปล้างส้วมมาก่อนจะกินนะมึงล้างมือซะก่อนนะ
เออ อ่าหยิบให้หนูด้วยอ่าหยิบให้หนูด้วย
อืม หยิบ
หยิบให้หนูด้วยอ่ะฉีกให้
อ่าติดมือ
เอา
หนูด้วย
แล้ว
มือนะหยิบให้เขาเลย
มันติดมือแล้วอ่ะ
<laughs>
เอาไม่เป็นไร
นี่นี่เออเนี่ยเนี่ย
โอเค อย่างนี้เลย อ่า
อ่านี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่า
เนอะขอบคุณค่ะ
ติดนึบเลย
น่ารักที่สุด
อ้าวติดนึบเลย
ไม่ต้องกลัวอ้วนนะพี่วันนี้เราค่อยไปลดความอ้วนที่บ้านแต่ไม่มีเว
ไม่เป็นไรความสวยงามไม่เหลือละกิน
แต่แต่ไม่มีเวลาที่จะลดความอ้วนเลยเพราะกินทุกมื้อ นี่คืออะไรน้องโอสามถ้วยเนี่ยคืออะไรเนี่ยเนี่ย
ไอศครีมค่ะ คนละถ้วย
เขาให้เรากินแค่นี้เหรอ
กลางๆไหนคะ
นี่เขาให้เรากินแค่นี้เหรอมันคืออะไรมั่งใครจะเอาอะไร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ ซอสจิ้มสปัน
อ๋อนั่นเลยดิว่า
นี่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 ไม่ตอนแรกโอเห็นนึกว่าไอศครีม
อ๋อ
อ๋อที่แท้เนยนี่ค่ะ ใช้จิ้มตัวนี้ค่ะ สามรสชาติ
อ่ะ อ่ะวางไว้เนี่ยอ่ะเผื่อจะกินแล้วจะจิ้มต้องบอก
อ่า ระวังร้อนนะคะ
พี่พี่กินอะไรไม่เป็นพี่ถามน้องโอก่อนนะเพราะถามหนูหนูไม่รู้นะ
นี่ค่ะ
เนี่ยช็อกโกแลต
มีช็อกโกแลต
อืม
แต่เวลาเราไปนั่งที่ตุ้มมันจะเป็นคนดูแลตักนั่นตัก
อ่า
นี่โอขออนุญาตใช้มือแล้วนะ
นี่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ใช้มือเลยเราพวกเดียวกันบอกแล้วมือเราไม่ได้ล้างส้วมมาเรากินได้
นี่ก็ใช้เหมือนกัน
อีช็อกโกแลตขาวค่ะ white chocolate <laughs> เนี่ยโอก็จะมีประมาณอย่างเงี้ย
แล้วออมสินนะนอกจากเขาคนละเจนกับเราแล้ว
รุ่นพี่
เขาเป็นคนไม่ค่อยจะพูดด้วยไง
อ่า นี่นะคะ น่ารักมากเลย เป็นช็อกโกแลตขาว เป็น white chocolate นะ แล้วก็ paint นี่น่ารักไหม ถ่ายไปให้ดู ถ่ายไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนใน YouTube ดู <laughs> นี่เริ่มละลายแล้วเห็นปะ
เออ
อืม นี่ก็จะมีลำไย นี่ก็ paint อีก paint เป็นรูปนก ก็ paint น่ารักจ้ะ ที่นี่เขา afternoon tea จะตะมุตะมินะ ตะมุตะมิน่ารัก อ๋อ อันนี้สโครน สโครนเมื่อกี้เรียกผิด ก็เรียกว่าสโครน แล้วก็จะมีนี่น้ำจิ้มสามอย่าง แหมน่าจะพกแยมพี่พี่เทามานะ กินอร่อยเลยแหละ
อุ้ยถ้าได้แยมมาอีกอย่างนึงนะเลิศมากค่ะ
แยมแยมแกอร่อยนะคะ แยมแกสดแล้วไม่หวานมาก
ใช่
แล้วเป็นผลไม้
คนดีๆเท่านั้นจึงจะว่าแยมเนี่ยอร่อยและมีคุณค่า แต่ไอ้คนที่สวะสวะและอีพวกจันทานนะมันไม่เห็นค่าอันนี้หรอก
ใช
เอ่ อ
ต้นไม้เราถูกทำลายไปแล้ว <laughs> เหลือแต่
<laughs> อร่อยมาก
อร่อย โอ้ย
ใหม่ค่ะ ใหม่เลย เครื่องดื่ม special
อ่ามี special drink ด้วย
มาแล้วชุดวันเกิด
ขอบคุณนะคะ นี่เจ้าของวันเกิด
ปีหน้าต้องมาจัดใหม่แล้วมั้งที่เนี่ย
happy ไหมคะโอเค
บริการ บริการดีๆอย่างนี้ปีหน้าต้องพาพี่มาจัดวันเกิดที่นี่ใหม่แล้ว
แน่นอนค่ะต้องมา
พี่ต่อยแน่นอนแน่นอน Thank you <laughs> Thank you
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday นะ
ค่ะ
Forever young รวยสุขภาพดีๆ
โอ้
โอเคเอาค่าแค่วันเกิด
สวยอ่ะ
นี่
นี่
วันเกิ
Happy birthday to you นะ All the best to you good healthy long life เนาะสุขภาพดีมากที่สุดอ่ะรวยรวยรวย
เออ อ๋อ
Forever young
Thank you 谢谢你
Love
เออ
make a wish อ่า make a wish
เออ อ้าวเลยค่ะ เป่าเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะคะ หนึ่งสองสามพี่ด้วย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค ประทับใจไหมคะ ปีหน้ามาอีกไหมอะ
ปีหน้ามาใหม่เดี๋ยวปีหน้ามา
ค่ะ ประ
<laughs>
ใหม่
ทับใจมากเลยค่ะปีหน้ามาใหม่เนาะ
อ่ะเป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย
เป่าเลยค่ะ โอเค
เออ
โอเคค่ะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปให้ละช่วยถ่ายรูปให้ค่ะ